สวัสดีค่ะนักเรียน นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะครูต่ายน้อมจิตเฉลยไกร จากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำการเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัว ในเมล นะคะที่นักเรียนได้รับจากทางโรงเรียนนะคะ ก็เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมลที่ทางโรงเรียนออกให้นักเรียนน่ะจะเป็น student 64 นะคะคือเมลสำหรับปีการศึกษานี้ แต่นะคะเพื่อให้ข้อมูลเนี้ย นะคะเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นการใช้ข้อมูลของนักเรียนเนี่ยในการยืนยันตัวตนเพื่อที่จะเข้าไปใช้งานโปรแกรมอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนต่อไปอย่างเช่น เข้าเรียน Google Classroom นะคะ หรือว่าจะเป็นการเข้าใช้งานในโปรแกรมแอปพลิเคชันของ Google อื่นๆนะคะ มาดูขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะขั้นตอนในการดำเนินงานที่นักเรียน จะต้องดำเนินการนะคะก็มีดังนี้ นะคะดูในลักษณะ เดี๋ยวจะขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะคะขอแชร์หน้าจอนิดนึงตัวนี้ นะคะ ขอแชร์ โอเค นะคะ ตัวนี้นะคะ โดยเริ่มต้นก็คือนักเรียนเปิด Google Chrome ขึ้นมานะคะ Google Chrome ขึ้นมา ให้หน้าจอของ Google Chrome เนี่ยมีปุ่มลงชื่อเข้าสู่ระบบ นะคะมีชื่อเข้าสู่ระบบที่เป็นปุ่มบัตทอนสีน้ำเงินตัวนี้นะคะเสร็จแล้ว ให้ลงชื่อเข้าสู่ระบบ นะคะลงชื่อเข้าสู่ระบบตัวลงชื่อเข้าสู่ระบบอ๋ออันนี้เป็นชื่อของครูต่ายนะคะเดี๋ยวจะขอลงชื่อเพิ่มบัญชีอื่นๆนะคะเพิ่มบัญชีอื่นใช้บัญชีอื่นๆตัวนี้ นะคะเดี๋ยวขอลงชื่อซึ่ง ตัว เมลที่นักเรียนได้รับนะคะเมลที่นักเรียนได้รับอ่ะ ตัวนี้นะคะอย่างสำหรับ student ลงชื่อ เมื่อลงชื่อแล้วนะคะลงชื่อโดยใช้เมลที่นักเรียนได้รับมาตัวนี้นะคะเป็นเมลตัวนี้ นะคะตัวนี้ นะคะเมลตัวนี้6เนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ให้ไปที่ถัดไปนะคะถัดไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะรหัสผ่านที่นักเรียนได้รับนะคะรหัสผ่านที่นักเรียนได้รับแล้วก็คลิกปุ่มที่ถัดไปพอถัดไปนะคะเสร็จแล้วอันนี้คือในลักษณะของเมลที่ นักเรียนได้เข้ามานะคะ ตัวนี้ แล้วก็เราทำการยอมรับนะคะ ยอมรับเมล พอยอมรับเมลเสร็จนะคะ หน้าจอของ Google Chrome จะ refresh มาที่หน้านี้นะคะและให้นักเรียนนะคะไปที่ไอคอนนะคะไอคอนที่เป็น สังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นวงกลมนี้นะคะ เป็นวงกลมตัวนี้ ซึ่ง วงกลมตัวนี้ก็คือโปรไฟล์ของผู้เข้าใช้งาน ซึ่งโปรไฟล์ของผู้เข้าใช้งานเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเขาจะยึดอักษร นะคะเขาจะยึดอักษรตัวที่ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก ของชื่อเมลนะคะ ตัวแรกของชื่อเมล ให้คลิกที่ไอคอนโปรไฟล์นะคะไอคอนโปรไฟล์เสร็จแล้วให้มาที่คำว่า จัดการบัญชีนะคะ จัดการบัญชีตัวนี้นะคะ จัดการบัญชี Google โอเค จัดการบัญชี Google เสร็จแล้วคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปจัดการบัญชีนะคะ อันนี้ก็ ตัวหน้าโปรแกรมก็จะรันมานะคะ เราก็อันนี้เขาจะมีคำแนะนำมี Dialog Box แนะนำต่างๆข้อมูลนะคะ เราก็ปิดไปถ้าไม่เกี่ยวข้อง เสร็จแล้วให้มาที่เมนูนะคะ ข้อมูลนี้นะคะ ให้มาที่เมนูตัวนี้นะคะ ข้อมูลนะตัวนี้ข้อมูลส่วนบุคคล ตัวนี้นะคะ ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคล นะคะ คลิกที่ข้อมูลส่วนบุคคล เข้ามาข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี้ย เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะของผู้ใช้งาน E-mail นี้เราต้องการที่จะจุดประสงค์คือให้นักเรียนเข้ามาเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็มาที่คำว่าชื่อนะคะ มาที่คำว่าชื่อตรงนี้นะคะเมาส์เนี่ยจะเป็นรูปมือ นักเรียนก็คลิกเลยนะคะ คลิกที่ตัวนี้นะคะ หน้าจอเขาจะรันเพื่อให้ยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนก็เข้ามา พิมพ์รหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ พิมพ์รหัสผ่านอีกหนึ่งครั้ง ก็รหัสผ่านของนักเรียนนะคะ ที่ได้รับจากของโรงเรียนไปนะประมาณนี้ นะคะ เรียนรหัสผ่านเข้าไปแล้วก็คลิกปุ่มถัดไป นะคะพอเข้าปุ่มถัดไป นะคะโอเค หน้าจอนะคะ หน้าจอจะมาที่ให้การเปลี่ยนชื่อเห็นไหมคะ หน้าจอจะมาการเปลี่ยนชื่อนะคะ นักเรียนก็เข้าไปทำการเปลี่ยนชื่อ นะคะ ตรงชื่อก็ใส่เป็นชื่อจริงของนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะใส่นะคะ ใส่เป็น เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น นะคะ อันนี้เพราะว่าเมลของครูต่ายมีหลายเมลครูต่ายก็จะใส่เป็นครูต่าย64จะเลยใกล้ก็ใครจะเห็นชื่อของคุณบ้าง อันนี้ก็คือทุกคนจะเห็นข้อมูลเนี้ยนะคะ เมื่อสื่อสารกับเรานะคะ หรือดูเนื้อหาของเราที่เราเข้าไปใช้ใน Google แอปพลิเคชันต่างๆ เสร็จแล้วก็บันทึก นะคะ คลิกที่ปุ่มบันทึกนะคะเพราะปุ่มบันทึกเนี่ยเหมือนหน้าจอจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย แต่คือเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วก็ สามารถนักเรียนสามารถตรวจสอบตรงนี้นะคะ ใช้ปุ่มนะคะ ใช้ปุ่มตัวนี้ นะคะ ใช้ปุ่มตัวนี้ได้ นะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ใช้เครื่องหมายที่ back กลับนะคะ back กลับไป ก็จะกลับมาที่หน้าของนักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือ อย่างเพศ ก็มาเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ เป็นข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็กลับไป อันนี้ก็แล้วรูปนะคะ เหลือรูปภาพโปรไฟล์ของนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันส่วนใหญ่คุณครูที่ทำการเรียนการสอนเนี่ยเขาก็อยากที่จะเห็นรูปภาพนะคะของนักเรียนก็คือให้คลิกเลือกเลยนะคะ คลิกตรงนี้คลิกตรงไหนเอ่ยก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ให้คลิกนะคะ ที่ไอคอนโปรไฟล์นะคะแล้วก็มีกล้องรูปนะคะ มีรูปถ่ายตรงนี้ นะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกเสร็จแล้ว ให้เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ก็คือตัวนี้และมีรูปภาพก็สามารถเลือกมาเลยได้เลยนะคะ หรือจะอัปโหลดหรือจะมีภาพ ถ้ามีภาพถ้าไม่มีภาพเนี้ยก็คือสามารถที่จะ search นะคะ search หานะคะ ภาพของคุณตรงนี้ได้นะคะ ภาพของคุณว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ ส่วนใหญ่ในการนี้ก็เราน่าจะมีรูปภาพที่อยู่ในเครื่องนะคะ เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปิดดูนิดนึงนะคะว่าเครื่องของเราเนี่ย ดูนะคะ มีรูปภาพไหมถ้ามีรูปภาพโอเค นะคะ มีรูปภาพ ก็ถ้ามีรูปภาพนี่นะคะ ก็สามารถเลือก แล้วมาใส่ได้เลยนะคะ ก็จะอัปโหลด นะคะโปรแกรมก็จะอัปโหลดแล้วเราก็ลองขอบดูนะคะ ขอบดูว่าจะเลือกเอาส่วนไหนรูปภาพมันน่าจะใหญ่เกินไปนะคะ ตัวนี้แต่ก็ลองใช้ดูก่อน ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ คลิกไปเลือกรูปโปรไฟล์ นะคะ ก็จะโผล่มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนี่คือส่วนที่เข้ามาเปลี่ยน ซึ่งอยากให้นักเรียนได้ดำเนินการจัดทำนะคะน่าก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนข้อมูลส่วนบุคคล นะคะ เปลี่ยนข้อมูลส่วนบุคคล ของเรานะไม่น่าจะยากเกินไปนะคะสำหรับนักเรียนนะคะโอเค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนข้อมูลโปรไฟล์ในเมลของ Google ที่ โดยใช้ Google Chrome นะคะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเข้าเมลของนักเรียน สำหรับ วิดีโอตัวนี้ก็ คงจะจบเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็คงพบกันต่อไป ใน วิดีโออื่นๆเพิ่มเติม นะคะ โอเค ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ